ปักหลักหน่วยนะครับ สูตรที่ 1 ประจำวันที่ 16 กันยายน รอบที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 2 ตัว 3 กับ 4 ปรากฏว่า 4 มาหลักหน่วยล่างนะครับ ในส่วนของรอบนี้มาดูไปพร้อมกันนะครับ ครั้งที่ 1 ใช้หลักหมื่น บวกด้วย หลักพัน บวกด้วย หลักสิบบน หลักหมื่นเป็น 9 หลักพันเป็น 9 10 บนเป็น 0 บวกกันได้ 18 8 เป็นตัวเด่น เลขเทียบก็จะมี 0 มี 1 2 5 6 7 ต่อไปครั้งที่ 2 ครับ ใช้หลัก 10 บวกด้วย หลัก 10 ครั้งที่ 1 ตามด้วยหลักหน่วย ครั้งที่ 3 หลัก 10 เป็น 0 หลัก 10 ครั้งที่ 1 1 7 3 หลัก 10 เป็น 7 หลักหน่วยครั้งที่ 3 0 9 4 หลักหน่วยเป็น 4 บวกกันได้ 11 1 เป็นตัวเด่น เลขเทียบมี 1 3 4 6 8 9 ครั้งที่ 3 ใช้หลักหน่วย ครั้งที่ 2 บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 หลักหน่วยครั้งที่ 2 2 2 0 หลักหน่วยเป็น 0 หลัก 10 ครั้งที่ 4 3 8 8 หลัก 10 เป็น 8 บวกกันได้ 16 6 เป็นตัวเด่น เลขเทียบมี 7 9 0 3 4 5 ผลทั้ง 3 รอบนะครับทำการชนเลขเด่น ดูดีๆนะครับ รอบนี้ไม่เหมือนรอบอื่นๆเลย ตัวแรก 0 ทั้ง 3 ชุดไม่มีนะครับ 1 ก็ไม่ครบ 2 ไม่ครบ 5 ไม่ครบ 6 7 ไม่ครบเลยนะครับ ทั้ง 3 ชุด ในกรณีนี้เราจะเรียกว่าสูตรโดนน็อกนะครับ จับ 3 ไม่ได้ วิธีแก้ก็จะเป็นจับ 1 นะครับ โดยการจับตัวที่เหมือนกันทิ้งออกไป ตัวแรก 0 ตัดออกครับ 1 ตัดออก 2 เป็นตัวเดียวนะครับ เก็บไว้ 5 มีเหมือนกันตัดออก 6 ตัดออก 7 ตัดออก 3 ตัด 4 ตัด 8 เป็นตัวเดียวเก็บไว้ 9 ตัดออก หลักหน่วยสูตรที่ 1 นะครับ รอบนี้ได้มา 2 ตัวครับ 2 กับ 8 แนวทางนี้ใช้ได้ทั้งบนและล่างนะครับ